ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว อ๋อ กล้องหายไปไหนวะ อ๋อ กล้องหน้าเหรอ ครับผม เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวนะครับ อ่ะ โอเค ครับ วันนี้ผมจะมาไลฟ์สด เกี่ยวกับ เรื่อง พรรคการเมืองอยู่พรรคหนึ่งนะครับ เขามาหาเสียง เขาหาเสียงแล้วเขาก็เปิดนโยบายเกี่ยวกับมาตรา 112 นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพรรคอะไรนะครับ ผมแค่บอกว่าเป็นพรรคการเมืองอยู่พรรคหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอ่ยถึงพรรคไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าพรรคไหน เดี๋ยวผมก็จะขอเชิญท่านไป ร่วมชมนะครับ ร่วมชม ไปยัง พร้อมๆกันนะครับ ว่ามีพรรคอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอเชิญคนเข้ามาก่อนนะครับ เข้ามาชมเลยครับ เข้ามาเลยนะครับ เข้ามาชม ผมจะไลฟ์สดนะครับ เกี่ยวกับ พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง มาตรา 112 เนี่ยนะครับ ว่าทำไม พวกคุณถึงอยากจะแก้กันกันนักหนา ทั้งที่มีเสียงต่อต้านนะครับ แต่ว่าตรงกันข้ามกัน กับวัยรุ่นส่วนใหญ่ที่เขาไม่รู้ความจริงนะครับ แล้วก็ เขาไม่รู้ความจริง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือว่า มันเปิดนโยบายแต่ละนโยบายเนี่ยมันจะมีความหมายยังไง ความจริงยังไงเนี่ยนะครับ คนเขาก็ยังไม่รู้ ผมก็จะอธิบายให้ฟัง ว่าขนาดผมเป็นคนบ้านนอกนะครับ ขนาดผมเป็นคนบ้านนอก ผมก็ยัง พอรู้อยู่นะครับ นิดหน่อยก็ไม่ได้รู้เยอะนะครับ ผมก็ จะบอกให้ ว่าทำไมผมคนหนึ่งละที่มาต่อต้าน พรรคการเมือง สองพรรคนะครับ ที่ อะไรเอะอะก็ เกี่ยวกับมาตรา 112 นี่แหละ อะไรเอะอะก็ ทุ่มด้วยเงินนี่แหละนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงมันจะเป็นไปได้ไม่ได้เราก็ไม่รู้นะครับ มันก็จะทุ่มกันไปเรื่อยๆ พอทุ่มไปเรื่อยๆแล้วบ้านเมืองเราก็ ทีนี้แหละครับ บ้านเมืองเราก็จะซวย ซวยไปตามๆกันนะครับ แม้ว่าพวกคุณหรือผมก็เหมือนกันนะครับ ไปด้วยกันหมดไม่ไหว นะครับ ทีนี้ ก่อนที่จะ ท่านจะเลือกเขาเข้าไปเนี่ย ผมอยากให้ท่านลองมาพิจารณาดูก่อนนะครับ ลองพิจารณาดูว่า สมควรที่จะให้เขาเข้าไปไหมนะครับ ถ้าเข้าไปแล้วเป็นอย่างนี้มันสมควรไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูคลิปก่อนนะครับ ให้ดูคลิปแล้วก็ผมจะพูดทีหลังนะ โอเค ทีนี้ก็ดูได้แล้วนะครับผมเชิญเข้ามาแล้วนะครับ ผมจะเริ่มให้ดูแล้วนะครับ ดูไปพร้อมๆกัน
ที่พอใครพาดพิงปุ๊บเนี่ยไปฟ้องดำเนินคดีเขาในเรื่องของหมิ่นประมาทไม่ต้องใครเนี่ยผมก็โดนนะส่วนลูกพรรคของคุณพิธาเนี่ยผมตั้งคำถามว่าการที่คุณไปประกันตัวพวกที่ไปก่อความรุนแรงการที่คุณไปประกันตัวพวกที่ถูกดำเนินคดีมาตรา
ค่ะ อ่า
112 เนี่ยเป็นการส่งเสริมให้ท้ายกับคนพวกนี้ไหมลูกพรรคคุณเนี่ยไปฟ้องดำเนินคดีผมหาว่าผมหมิ่นประมาท
อ่า
เห็นไหมฮะแบบนี้คุณใช้สิทธิ์ได้แต่คุณจะไม่ให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะใช้สิทธิ์เรื่องนี้ มันเกินไปไหม
อืม
ผมถามว่ามันเกินไปหรือเปล่าทีนี้เนี่ยครับคุณพีรพันธ์ยังถือว่าเป็นนักการเมือง
ค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข่าวดังข่าวใหญ่ไปทั่วทั้งประเทศนะน้องป๊อปปี้
ใช่ค่ะ
เมื่อพี่ในส่วนของ
แต่ว่าบักเลย <coughs> มาตรา112เนาะก็จะปะทะเกแต่วันคือ ทีนี้ก็ผมก็จะมาคุยนะครับ มาตรา112เนี่ยเดิมทีมันก็อยู่นานแล้วนะครับแล้วชาวกะเหรี่ยงอย่างพวกเราเนี่ย ก็ฟังคนในเมืองเขาพูดนะครับเขาก็พูดแบบโอเคนะครับเขาก็โอเค ทีนี้ ผมก็จะมาอธิบายนะครับมาอธิบายว่า ทำไมเน้นแต่จะแก้มาตรา112นะครับทำไมมัวแต่จะปฏิรูปแต่สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ทีนี้ผมจะบอกว่า และปัญหาคนยากคนจนคนอย่างชายแดนอย่างบ้านพวกเราเนี่ยนะครับ ไอ้ที่บนดอยบนภูเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรแล้วทำไมไม่สนใจก่อนวะไอ้พรรคการเมืองผีบ้านะครับ ทำไมไม่สนใจทำยังไงเขาจะมีที่ดินแล้วมึงก็ไปประกาศเปล่าว่าจะแจกที่ดินจะแจกโฉนดแจกตรงไหนครับ กี่ปีกี่สมัยแล้วก็จะมีการเลือกตั้งมาเนี่ย ผมเห็นมีแต่บอกว่าจะแจกจะแจกผลสุดท้ายก็ไม่แจก แล้วตอนนี้ก็มาก้าวก่ายเกี่ยวกับสถาบัน ถ้าบ้านเมืองเราไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับท่านก็ดูตัวอย่างเอาไว้นะครับ ประเทศที่ไม่มีพระมหากษัตริย์เป็นยังไงนะครับ ผลสุดท้ายก็ชิบหายไววอดนะครับ เราก็พูดโดยตรงเลยนะครับ แทนที่จะบอกว่าพี่น้องไม่มีที่ทำกินเดี๋ยวจะออกโฉนดให้เดี๋ยวจะแจกที่ดินให้ จะไอ้นี้ให้ก็ว่ากันไปสิครับจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับอุทยานเกี่ยวกับป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ เกี่ยวกับกระทรวงคมนาคมคือเรื่องถนนหนทางเรื่องไฟฟ้าเนี่ยนะครับ แทนที่จะออกนโยบายแบบนี้ไม่มีนะครับไม่เห็นความสำคัญของพี่น้องคนจนนะครับ ที่เขาแก้มาตรา112เพราะว่าเขาเห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเองนะครับ ของคนอื่นอ่ะมันไม่เห็นมันไม่มองไอ้พวกเนี้ยนะ ก็ดูดิเข้าไปในสภาก็ทะเลาะกัน เรื่องนู้นเรื่องนี้ ไล่ปากท้องของประชาชนนี่มันไม่พูดอะ แล้วพรรคอย่างเงี้ยพี่น้องว่าสมควรจะเลือกเข้าไปไหมครับก็แล้วแต่พี่น้องคิดเอานะครับ แต่ผมคนหนึ่งแล้วผมไม่เลือกเหมือนที่ผมให้ดูคลิปเมื่อกี้นะครับคนในเมืองเขายังไม่เอาเลย ขนาดคนภาคใต้คนกรุงเทพเขายังไม่เอาเลยแต่ปล่อยข่าวนี้ดีนักหนากระแสมันบอกว่าดีวันดีคืน ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปดีตรงไหนมันทำโพลก็บอกว่าโอ้ทำโพลมาอันดับ2อันดับ1อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ แล้วเงี้ยผมให้ดูหลักฐานแล้ววันนี้พี่น้องดูแล้วเป็นยังไงเชื่อได้ไหมนะครับ หรือว่าจะตัดสินใจเอาเองผมก็ไม่ได้ชักจูงนะครับ เดี๋ยวหาว่าผมปลุกระดมอีกผมไม่ได้ปลุกระดมนะครับ ผมไม่ได้ปลุกระดมผมพูดความจริงว่าพี่น้องสมควรจะเลือกคนที่เข้าไปเนี่ยคนยังไงพรรคอะไรที่สมควรจะเลือกเข้าไปนะครับพี่น้องก็เลือกเข้าไป แต่ที่มาสร้างปัญหาให้เราเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ไม่รู้ลำพังผมไม่เลือกแน่นอนแหละ2 พรรคแล้วที่ผมไม่เลือกนะครับ3 พรรคที่ผมไม่เลือก4 พรรครวมแล้วเป็นทั้งหมด4 พรรค ที่ผมจะไม่เลือกโดยเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็คิดเอาเองนะครับ อีเด เดี๋ยวแต่ ปูไว้เลยมึงพาที่เลยเจ้ากลาเนาะกูพอดูพอปูตีเวตีมึงที่พาที่เนาะบ้าขาลนักการเมืองสสให้หาเสียงเลือดใต้นี่เรื่องใหญ่หาเจ้ากลาแต่คือล่อๆแหละทำได้คือจูว่าอย่าเจ็บาเนาะ บ้ารอบๆเดี๋ยวพญาลาจูยันโอเจเนาะทำได้เจ้าก ที่จะเนื้อปลาอาบะเนาะ อย่าเจอได้พรรคการเมืองเนาะกี่พรรคเนาะเวพรรคเนี่ยก็แจกเนี่ยคือเจดิจิตอลเนี่ยซื้ออ้อบ้าบ่ายแต่ซื้อ อามาเพรัสมีลุยกิโลละแต่ลังซื้อเดี๋ยวมันแต่ละลุยกิโลเราอ้อบ้าบ่ายการเมืองคือลานซื้อเมมาบ้าบ่าเราเนี่ยคือลาไว้ที่กระดาษก็ให้เลยเจ้าสวนเจ้าสวนแกดูแกทอละซื้ออ้อบ้าบ่าจ่ายเลยยายอ้อบ้าใช่ป่ะ บ้าตาเลยว่าเว้ยผูกอะไรเลย วิกดอแล้ว เอาไว้พัดเนี่ยแต่เราก็แก้ไขมาตรา112แล้วเนี่ยว่าก็เลยแก้มาตรา112บ้าขาเลยก็จะปาตาเกเนาะน้องก็เนี่ยตัวคนเนี่ยก็ยกเลิกไปตัวละ ก็ยกเลิกไปเนี่ย ว่าต่อต้านเนาะอาเนาะว่าค่าข้าวไว้อาว่ารัวโพ ต้านเนาะอาเอาไว้ยกเลิกไปบุหรือวะ แต่บุหรือเราเนี่ยไว้หักซ้อนกันกลิปุยเราตัวนั้นยกก้อนเนี่ยตัวนั้นมาซื้อมาเนาะตัวนั้นก็เปียวไว้ซื้อตัวนั้นก็มาแล้วบ่ก็ยกเลิกไปเดี๋ยวแกซื้อแกซี่เกทหารเนี่ยยกเลิกไปละ ไม่ยกเลิกเนี่ยตัวนั้น ก็บุญเนี่ยได้อยู่ก็บุญเนี่ยซื้อโอนกันเนี่ยดึกด้านพอไม่ดึกนะกันเนี่ยถ้าดึกไม่โอนกันถ้าดึกได้ตอนไหนวะตัวนั้นอธิญาว่าจะเลยเนาะนักการเมืองปลุกอย่างนี้เนี่ย มันดึกด้านก็ต้นเนี่ยนะภาษีเรื่องหนึ่งจะก็อยู่ก็บุญดึกด้านไม่ตอนไหนรอ นั่นเกี่ยวเลิกว่าก็เขาก็เนี่ยอเมริกาเสียเลยตัวแต่ว่าเนี่ยเขาเลิกก็เขาก็บ้าลูกไปอยู่ก็แล้ววะ กว่าตัวรุ่นเนี่ยซื้อโยเลยตรุแต่ว่าซื้อ มาเกี่ยวกับเรื่องตรุก็เนี่ยแต่บ้าลูกเฮโอเลยอยู่ก็แล้วว่าเฮโอเลยอยู่ก็ให้แกนักการเมืองมาว่าเลือกหักซ้อนเราลิปุกลาดาหนึ่งเลยปิวเวเลยซื้อ หนึ่งเลยมาเลิกก็จะปาปลือเนาะ แต่อย่างนี้เนี่ย ไม่เห็นนี่เจ๊ก็มาดูเราตาเปยโกมือให้ผาดูลิมันเนาะอาจารย์จะดูบ้าดีวะอาก็เพิ่มภาษีตัวละ เฮ้ยว่าข้องานตัวนี้คือพอน่าจะเลยแล้วก็งานอันนี้คือพอเนาะ ภาษีได้โดลิก็มาดูเราดิก็เธอดูเราดิก็นอนซื้อ စ့ digital တဂၤတကလးလီၤန့ၣ် လဲၤမၤလၢလဲၣ် စ့တဂၤတကလး, နမၤသ့ဧါ တဲဝဲဒၣ် မၤအအိၣ်လီၤန့ၢ်နၤဝံၤန့ၣ် အကမၤဝဲဒၣ်ဖဲ 4 ကံလိ 4 ကံလိန့ၣ် လဲၤမၤလၢလဲၣ် ပှၤကစၢၢ်ကျါနီၤ, နအိၣ်ကစၢၢ်ကျါန့ၣ် ဟဲလီၤလၢဝ့ၢ်ပူၤတၢ် ကံလိ 10 ဘျဲၣ် 20 ဘျဲၣ် ဘၣ်လိလိ 30 ဘျဲၣ် နကလဲၤမၤယၤလီၤ မၤဘၣ်ဘၣ်, က့ၤဒီးလၢသ့ၣ်ဝဲအိၣ်န့ၣ် လၢဝ့ၢ်ပူၤန့ၣ် သ့ၣ်ဝဲအီၣ်ဒီးခဲလၢာ်န့ၣ် ပဝဲဒၣ်န့ၢ်နီတမံၤဧါ. ပှၤကးလၢနကလဲၤဃုစ့လၢလီၤဒီး တဲဒီးလၢကဖၢဖးစံဒီး နကလဲၤဖၢဒီးလၢဖးစံဘျီ, ဖးစံကိးမုၢ်ဟါ တၢ်ပှ့ၤတၢ်လုၢ်တၢ်ဆါတၢ်ပှ့ၤဒိလံ, တၢ်ပှ့ၤဒိလံ မ့ၣ်အူပှ့ၤဒီးဒိလံ အတၢ်တဒိၣ်ဘၣ်ဒီး ကဖၢဖးစံရုရု, သုဆိကမိၣ်ဝဲသုကလုာ်အီၤဖးယၤန့ၣ်န့ၣ်, ဟးတဲတၢ်လၢမှံကလီၤယၤန့ၣ်, ဒီးသုမ့ၢ်ကနၣ်ဝဲဒၣ် တဲလီၤက့ၤသုသး ကိးဒံကိးဂၤနီၤ, တနံၤညါအံၤ ယတဲပှဲၤအံၤလီၤ. အဝဲ clip လၢညါတ clip န့ၣ် ယတဲဘၣ်ဃးလၢ เงินดิจิตอล တၢ်တ clip န့ၣ် ယတဲဘၣ်ဃးဒီးလၢ มาตรา 112 ဘၣ်ဃးလၢကစီၤပၤတၢ်ဂ့ၢ်ဒီးနီၤ, พรรคการเมืองခံဖးပှၤမၤတၢ်တဘၣ်လၢၤဘၣ်, ယတဲဘၣ်သု, အိၣ်ဒီး ယကထယွၤန့ၢ်သုတဘျီတ clip တဘျီတ clip ဒီးပှဲၤအံၤလီၤနီၤ, အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ကိးဒံကိးဂၤ, ครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ.